นี่ครับผมเรามากินมื้อเที่ยงกันนะครับ อันนี้เป็นกะเพราเป็นหมูนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็กินกับข้าวอย่างนี้ด้วยอ่าผมไม่ได้นอนนะครับอาทิตย์นี้นะครับหลังสอบเสร็จแม่งเงียบๆตอนเย็นหายไปเลยนะครับผมตื่นทีตอนคืนกลางคืนเลยผมแบบ โอเคครับผม morning morning ครับตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบสี่นะครับผมแปดโมงเช้านะครับผมเย้ ผมตื่นประมาณแปดโมงอะนะครับผมเมื่อวานนอนกี่โมงสามทุ่มกว่านะครับคือคือแม่งแบบมันมันทั้งอิ่มทั้งง่วงทั้งอะไรแม่งหลับแบบหลับไปเลยอะแบบตอนแรกผมไอ้ตั้งนาฬิกาปลุกไปเที่ยงคืนตื่นตื่นเที่ยงคืนมากินอาหารเสริมแล้วก็นอนนอนต่อไม่ไม่ตื่นไม่แบบไอ้เหี้ยยาแม่งไม่ต้องมียาผมไม่ตื่นเองนะคือเรียกว่าเป็นการหลับแบบ เอ่อค่อนข้างจะเน้นเน้นเน้นแน่นเลยนะเมื่อวานไปกินแบบโอ้โหของทอดของหายนะคือเต็มยศอะเมื่อวานอะเต็ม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  max นะครับผมแล้วก็น็อกไปเลยนะครับผม <laughs> คือคือผม overclock มาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับผมก็คือว่าแม่งแบบโหคือนอนมสองนอนมประมาณเกือบเกือบสามวันอะนะครับผมก็คือว่าอยู่อยู่มดึกมากๆอะถึงตีห้าสามวันอะไรเงี้ยบางวันแม่งกลับแบบเจ็ดโมงเจ็ดโมงแปดโมงเช้านะครับผมก็เสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับเป็นการบริบูรณ์นะครับผมรอแต่ใบอย่างเดียวนะครับผมใบเกรดว่าคุณติด F นะคุณต้องไปเรียนเพิ่ม เมื่อวานนี้แม่งโปรตีนไม่ถึงอยู่แล้วนะครับผมแม่งแบบขาดไปนิดนึงนะครับผมก็อันนี้เป็นหุ่นของผม EP ที่ แปดสิบห้า นะครับผมน่าจะ แปดสิบห้า คัดเคิร์ดไม่มีเลยแต่มันกำลังจะมาแล้วนะเพราะว่าผมจะเขาเรียกว่าไงอ่ะผมจะไปกิน fat burn นะครับผมผมจะไปเดินด้วยตอนนี้เลยนะคือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ start the day นะครับผมคือมันโอกาสน้อยมากนะที่ผมจะตื่นแปดโมงแปดโมงอย่างเงี้ยนะครับผมมันเป็นแบบว่าโคตรจะ rare นะครับผมแล้วผมรู้สึกว่า โอเคกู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 ไป cardio ก็ได้เดี๋ยวกิน fat burn แล้วไป cardio นะครับผมก็เดี๋ยวมากินอาหารเสริมกันนะครับผม fat burn fat burn fat burn จริงๆอ่ะผมสั่ง fat burn มาที่มันเป็นเซตอีกเซตหนึ่งอ่ะแม่งมีแบบหลายอันเลยนะผมเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะผมแม่งมา burn ให้แม่งไหม้ไปเลยนะเนี่ยคือ fat burn ตั้งแต่วันแรกที่ผมซื้อนะผมเหลือเม็ดสุดท้ายนะครับผมผ่านมาสามเดือนนะครับผมก็คือว่ากินไปสิบสี่เม็ดนะครับผมสามเดือนนะครับผมปกติเดือนเดียวแม่งก็หมดกันแล้วนะ burn กันชิบหายไปวอดนะโอเคนะครับแล้วก็จะไป เราก็จะไป burn กันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวโปรตงโปรตีนตามมาอีกทีหนึ่งนะครับผมไปเจอกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับผมผมไม่ได้ออกกำลังกายนะเพราะว่านั่งจัดบ้านจัดนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ช่วยคุณแม่ไปนะครับผมแล้วก็มากินอาหารเสริมมาเลยนะครับผมมื้อเช้านะครับมื้อที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับผมร่างกายขาดโปรตีนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะผมโปรตีนเมื่อวานไม่พอหรอกนะครับผมคือเอ่อยังมึนอยู่เลยไอ้ fat burn เนี่ยมันค่อนข้างจะแรงนะผมกินน้ำน้อยปุ๊บแม่งมึนเลยนะผมกินน้ำตามเข้าไปน้อยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับกินวานิลากินคอลลาเจนไม่ใช่กินคอลลาเจนกินอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะโรดิโปรนะครับผมอัดสองซองแน่นอนนะครับเพราะว่าเมื่อวานขาดโปรตีนนะครับผม อันนี้เป็นนุ่นของผมนะครับผมพอไม่เปิดไฟแล้วเนี่ยมันเห็นตรงนี้เริ่มมานะตรงนี้เริ่มมานะ แม่ง เนี่ยผมได้แผลอะไรเห็นไหมเนี่ยคือไปไปจัดนู่นจัดนี่แล้วผมไปเปิดคือโอ้โหแม่งโดนเกี่ยวนะครับผม ไม่ใช่แผลลึกอะไรนะเพียงแต่ว่ามันผมไม่อยากให้มันติดเชื้อ รอให้นะครับไขมันดีเอากระเทียมต้องมาแล้วนะเพราะว่าผมกะจะกินตัวตัวบล็อกกับกินตอนกลางคืนนะผมซึ่งเย็นนี้ไปกินอะไรดีวะ <laughs> เมื่อวานแม่งแบบเละแล้วนะวันนี้แม่งไม่ไม่เข็ดนะวันนี้แม่งจะไปอีกนะว่างไงว่างว่างว่างขอว่างหน่อยเถอะนะครับจริงๆแม่งไม่ได้ว่างหรอกงานแม่งค้างเต็มเลยนะเอ้ยแล้วกูจะใส่นี่ทำไมวะ <laughs> มึนละกาแฟนะครับผม ผมจะไม่เอาน้ำน้อยเกินแล้วนะไม่งั้นแม่งติดเกินติดเกินแล้วแม่งกินลำบากนะผมปึ๊บ ให้มันแบบเออมันลื่นๆคอหน่อยนะผมเยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละ <laughs> ลื่นไปหน่อยนะผมลื่นไปหน่อยเพราะว่าน้ำที่มันผสมในนี้ไม่ไม่ได้นับนะผมเพราะว่าไม่ใช่น้ำจริงๆนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับผมอ่านิวเทรียมนะครับวิตามินเมื่อวานแม่งอิ่มจัดเหนื่อยจัดนะหลับแบบหลับตายห่านะ ไขมันดีนะครับผม แอลกระเทียมสองเม็ดบอกว่าทำให้ผิวช่วยดูผิวช่วยผิวดูออร่านะไม่เห็นแม่งจะออร่าเลยโฆษณาเกินจริงวะมันเป็นผลข้างเคียงเลยแต่ไม่ผลข้างเคียงมันเป็น by-product นะว่าเอ้ยมันทำให้ผิวดูออร่านู่นนี่นั่นนะ ออร่าอย่างวะ <laughs> ยัง โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวถ่ายดูตอนอีกทีตอนกินข้าวแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับนี่ครับผมเรามากินมื้อเที่ยงกันนะครับ อันนี้เป็นกะเพราเป็นหมูนะครับผมอ่ากะเพราที่แบบผมกินอยู่แล้วนะครับเนี่ยคุณดูนิ้วผมดิโดนนี้ไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็กินกับข้าวอย่างนี้ด้วยอ่า คือก็กะเพราตามตามสไตล์อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าวันนี้ผัดแปลกๆนิดนึงนะน้ำเยอะไปนิดนึงแต่ว่าก็เขาผัดไม่ได้ใส่น้ำนะผัด olive oil นะแต่ว่าก็เอ่อผมมองว่ามันควรจะน่าจะนัวกว่านี้นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเราไปกินเลยนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มยี่สิบห้านะครับวันนี้นอนเร็วนะครับผม <laughs> นอนเร็วอีกแล้วนะครับก็เอ่อผมไม่ได้กินข้าวเย็นนะครับเพราะว่าผมกินข้าวเสร็จประมาณเอ่อสี่โมงแล้วนะครับผมมันก็ยังมีความอิ่มๆอยู่นะครับก็ผมมองว่ามันก็ไม่เอ่อยังไม่ต้องกินข้าวขนาดนั้นนะครับผมเพราะถ้ากินข้าวเย็นเนี่ยมันจะดึกเกินนะครับก็เอ่อหุ่นของผมวันนี้ก็ดูเหมือนกับว่าผอมไหมก็ก็ไม่นะครับผมเพราะว่ากำลังกายไม่ออกนะครับผมควรจะออกแต่ก็ไม่ออกนะครับมากินอาหารเสริมก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมขาวขึ้นหรืออะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะคอลลาจงคอลลาเจนก็มีนะครับผมตัวเอ่อแอลกระเทียมก็กินแล้วนะครับก็ยังไม่เกิดอาการขาวขึ้นนะครับผมแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะผมผมว่าพรุ่งนี้จะไปตัดผมซะหน่อยตัดผมตัดตัดผมตัดเล็บนะ ให้มันแบบดู fresh ขึ้นนะครับผมเพราะว่าผมโซมมาทั้งอาทิตย์เลยน่าจะต้องเข้าห้องน้ำ เพราะรู้สึกว่ามันมีอยู่ในท้องอยู่นะครับผมยังอยู่ในลำไส้นะครับยังไม่ยังไม่หมดไปนะครับผมปึ๊บ วันนี้โปรตีนไม่น่าขาดหรอกนะมันกินตอนจริงเที่ยงนี่กินหมูกินหมูกะเพราที่ท่านเห็นไปนะประมาณแบบ สี่ร้อยกรัมนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยนะครับแล้วก็กินตัว black tea ผสมเข้าไปด้วยนะผมมันจะได้จบไปนะครับ ผสมน้ำไปนะครับ ผมเรียนรู้จากครั้งที่แล้วนะครับผมผมมองว่าน้ำน้ำน้อยเนี่ยเพิ่มทีหลังได้นะครับจะได้แบบว่าเออมั่นใจจริงว่ามันแบบมันเข้มข้นนะเพราะว่าครั้งแล้วใส่น้ำเยอะไปอ่ะผมแม่งแบบคือมันก็อร่อยแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยแน่นนะ <laughs> ทำแน่นๆเพราะยังไงเพราะยังไงก็ต้องกินน้ำเยอะอยู่แล้วนะครับผมอย่างวันนี้กินน้ำจิบน้ำค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อสองขวดหมดไปแล้วนะครับก็ยังไม่หมดวันเลยนะครับผมสองขวดหมดไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะเพราะว่าถือเป็นการถึงถึงสามลิตรเอ่อก่อนที่จะนอนเนี่ยเป็นครั้งแรกๆเลยนะผมปกติแล้วเนี่ยคือจะนอนอยู่แล้วนะผมก็จะกินไอเดียแล้วแม่งถึงมากินสามลิตรทีหลังนะ กินไปกินมาก็เริ่มโอเคมากขึ้นนะผมเริ่มชินเริ่มโอเค เรียบร้อยนะครับตัวล้างท้องหมดนะครับ ก็มาเปิดอันใหม่กันครับผม กินแบบแซ่บๆนะครับผม ปึ๊บแค่นี้พอ <laughs> คือแซ่บจัดอ่ะอุ้ยเวหล่นไปนิดนึงคือวันนี้เนี่ยเขามีคลาสนะครับผมก็คือว่าเป็นคลาสติวกิจกรรมที่ชื่อว่า Fight Your Fat นะครับผม Fight Your Fat เนี่ยเขาก็จะแบบมีหลายๆ season มากๆเลยนะแล้วแต่ละคนที่เข้า Fight Your Fat นี่คือแบบว่าก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับผมเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าทุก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  week เนี่ยเขาก็จะแบบมี guest speaker มาแบบว่ารับเชิญนะมาสอนเรื่องเอ่อเรื่องเขาเรียกว่าอะไรว่าเรื่อง ดี เอ็น เอ เอยเรื่องยีนต่างๆนานานะครับผมเรื่องสารอาหารอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งผมมองว่ามันก็มีประโยชน์ดีนะครับผมหลายๆครั้งแล้วผมหลายเรื่องผมไม่ได้รู้นะครับเอ่อแล้วเขาก็มาแชร์ความรู้ต่างๆนานากันนะครับผมแล้วก็เทคนิคการลดน้ำหนักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็มีการแข่งขันกันด้วยนะมันก็ที่ผมแข่งใน Buddy Valentine นี่แหละเพียงแต่ว่าโหดกว่านะครับเพราะว่าแต่ละคนเข้าไปนี่คือแบบเอ่อมี restriction หลายๆอย่างนะครับผมเช่นคุณ fat เท่านี้นะครับผมต้องลงไปได้เท่านี้นะครับ fat สามสิบ ต้องลงไปเท่านี้ fat ยี่สิบ ก็ลงไปเท่านี้อะไรพวกนี้มันจะมีเกณฑ์ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะแบบเออได้เป็นแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนกับว่าในบริษัทเขานะครับผมก็จะมีป้ายใหญ่ๆเลยนะคนที่เป็นแชมป์แต่ละปีแต่ละปีมีมาสิบ สิบสาม สิบสี่ season ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเยอะไปหมดนะครับซึ่งผมมองว่าได้แค่ความรู้เนี่ยก็โอเคแล้วผมไม่จำเป็นต้องแบบไปนั่งกดดันตัวเองนะเพราะใช้ชีวิตเหมือนเดิมเดิมๆชิวๆนะครับชิลเกิน <laughs> ดูแต่ดูทรงก็ได้ชิลเกินนะครับผมค่าร่างกายหลายท่านที่ดู vlog นะครับผมมันน่าจะสองวันที่แล้วนะค่าร่างกายมันก็มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม เรียบร้อยนะครับก็วิตามินต่อเลยนะครับก่อนนอนผมก็จะกินตัวไขมันดีนะครับผมแล้วก็กินตัวไอเดียนะครับผมแอลกระเทียมกินไปแล้วตอนเช้านะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเจอดีตอนนอนแล้วกันนะผมอยากเข้าห้องน้ำแล้วนะผมไปเจอกันนะครับ โอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านะแปดโมงสี่สิบนะครับก็เมื่อวานเนี่ยผมเผลอหลับนะครับผมคือผมไม่นอนบนเตียงเมื่อวานเนี่ยผมนอนแบบเอ้ยประมาณช่วงประมาณตีหนึ่งอ่ะผมก็เอ้ย ยังงานไม่เสร็จแล้วขอพักก่อนไว้ขอแบบงีบๆหน่อยแม่งหลับไปเลยตื่นอีกทีประมาณตีห้านะครับผมตีห้าครึ่งนะครับตีห้าครึ่งเสร็จแล้วก็อาบน้ำเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นนะผมก็เพิ่งเสร็จนะครับตอนนี้ก็ตอนเช้าผมไปชั่งน้ำหนักมาก็ตอนนี้ก็เจ็ดสิบนิดๆเท่าเดิมนะครับก็ดูไม่ค่อยแตกต่างจาก เขาเรียกว่าไงดูไม่ค่อยแตกต่างจากตอนแรกเท่าไหร่ครับตรงนี้ก็มาแต่ว่ามันค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะอันนี้เป็นหุ่นของผม EP ที่น่าจะแปดสิบหกนะครับผมแปดสิบหกเนาะ อันนี้ อันนี้คือ fat ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจะลงไป สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้าในอีกไม่ช้าก็มากินอาหารเสริมมาเลยนะครับผมโอ้ดูดิโปรเหลือซองเดียวนะผมมีเพิ่มนะผมซื้อทีแม่งแบบแปดกล่องนะครับผมคอลลาเจนนะครับผมคอลลาเจนเวผสมคอลลาเจนดีจริงว่าไม่รู้แม่งผิวก็อุ้ยผิวเป็นขุยกินน้ำน้อยน้อยเหรอวะเมื่อวานก็ไม่น้อยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นผิวเป็นขุยเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะ กินน้ำน้อยเหรอวะเมื่อวานก็กินไม่น้อยนะวันก็สามลิตรกว่านะปึ๊บ นูติโปรนะครับวันนี้เนี่ยผมกะจะออกไปตัดผมข้างนอกนะครับก็ผมมองว่ามันเริ่มโทรมแล้วถ้าเกิดแบบไม่ตัดผมผมยาวจัดยาวเกินนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยนะครับเอ่อใส่อะไรเพิ่มอีกกาแฟนะครับไม่กาแฟมันเหลือเยอะขนาดนี้มันกี่ซองวะเนี่ยห้าสิบห้าซองอ๋อห้าสิบห้าซองโอเคที่หน้าล่ะมันจะเดือนนึงแล้วนะมันก็ครึ่งเดือนแล้วมันยังเหลือเยอะอยู่เลยนะผมว่าผสมกับไอตัวช็อกโกแลตอร่อยอร่อยอร่อยสุดแล้วนะผสมกับเวช็อกโกแลตนะไม่ใช่ผสมกับไอเวเวสตรอเบอรี่แม่งงั้นงั้น น้ำเยอะไหมวะเดี๋ยวลองเขย่าดู เยอะไปแน่นอนนะผมโอ้ว่าแล้วนะครับ อะไรวะ เรียบร้อยแล้วก็นิวทรียมนะครับผมคือมันประมาณครึ่งเดือนสองเดือนครึ่งแล้วนะผมสองเดือนครึ่งบอกว่าสามเดือนแล้วดิ <laughs> จะสามเดือนแล้วนะครับ ไขมันดีนะครับ เอากระเทียมนะครับผมอุ้ยชี่เกือบหล่นโอ้โหเกือบหยาบแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็หมดน้ำไปเกือบลิตรครึ่งนะผมมั่นใจได้ว่าวันนี้เกินสามลิตรแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวผมไม่กินอะไรตอนเช้าเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับผมแล้วเจอกันนะครับโอเคนะผมอันนี้เป็นมื้อเที่ยงของผมนะก็จะเป็นตัวไก่นะครับผมแล้วก็เป็นผักเล็กๆน้อยๆแล้วมันอันนี้นะครับก็มันอันนี้มันเป็นมันไขมันดีนะครับผมคือไม่เรียกว่าไขมันดีหรอกแต่เป็นไขมันที่แบบย่อยยากจริงๆนะครับผมตัว potato นี้เนาะไม่ใช่ทอดไม่อะไรนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นซอสสุดพิเศษนะครับผมของคุณแม่ผมปึ๊บใส่อย่างนี้อ๋อ เรามาลองกินแล้วไก่นี่น่าจะกินอร่อยนะครับผมก็อร่อยแบบคลีนๆนะครับไม่ไม่ใช่แบบอร่อยแบบเละๆนะครับเดี๋ยวอร่อยเละไว้วันหลังนะ <laughs> เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นอกไก่ทั้งหมดน่าจะรวมๆกันได้ประมาณสามร้อยกรัมสามร้อยกว่านะครับสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมรอเนาะถ้าเกิดเป็นเสร็จสุกเรียบร้อยแล้วก็จะสาม สามร้อยนะครับผมรอไปกินกันเลยนะครับโอเคนะผมขณะนี้เป็นเวลาตีสองสามสิบนะครับก็เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยนะครับผมเมื่อสองสามเมื่อสองสองอาทิตย์ที่แล้วนะผมผมไม่ได้นอนนะครับอาทิตย์นี้นะครับหลังสอบเสร็จแม่งเงียบๆตอนเย็นหายไปเลยนะครับผมตื่นทีตอนคืนกลางคืนเลยผมแบบแม่งเอ้ยผิดเวลาอีกแล้วนะครับผมผิดเวลาในแบบคือมันก็ดีได้นอนพอนะผมดูเป็น enthusiast มากๆเลยนะแม่งตื่นแบบโอ้โหยิ่งกว่า The Rock อะ The Rock ตื่นตีสี่ผมตื่นตีสองอะ <laughs> ตอนเย็นนี้ แม่งหนักเกินนะครับผมหนักเกินหนักเกินโอเคเอ่อมากินเวกันนะคือค่อนข้างจะมันไม่แปลกนะถ้าเกิดว่ามันจะแบบผิวแห้งอะไรเงี้ยนะผมเพราะว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมัน นอนเยอะนะผมน้ำไม่มีเข้าไปเลยนะครับน้ำเข้าไปประมาณสองเกือบจะสองลิตรเองนะครับผมเวลากินระยะเวลากินน้ำมันห่างเกินไปนะแล้วก็นูติโปสองซองนะครับคือโปรตีนแม่งขาดอยู่แล้วนะขาดไหมวะ ก็ไม่ขาดนะครับผมน่าจะไม่ขาดเลยแหละโปรตีนน่าจะพอแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ควรกินไปอีกมื้อหนึ่งนะครับผมเพิ่มไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้กินมาสองวันแล้วไม่เข้าใจไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมตั้งปลุกนะแล้ววันนี้ผมก็จะเป็นการนอนตีสองตื่นประมาณ แปดโมงเก้าโมงนะครับผมตีนอนตีสี่อะเอางี้นะตีสี่ตีสี่ตีสี่เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าแบบว่าเพียงแต่ว่าเป็นตีสี่ที่นอนนอนแล้วแบบไม่ไม่ได้ง่วงจนนอนนะครับผมแม่งแบบนอนเพราะต้องนอนนะแม่งกลางคืนแล้วนะครับเอากาแฟผสม black tea ไปเลยนะมีเยอะมีเยอะนะครับผมมีเยอะนะครับมีเยอะ อ่ะมันลื่นๆคอหน่อยนะครับผมผสมน้ำเยอะนิดนึงนะครับ ลอยนะครับ รู้เลยนะร่างกาย starving นะผมต้องการอาหารนะครับ ต้องการสารอาหารเพราะว่าแม่งนอนเยอะจัดนะตอนตอนเย็นไม่กิน ผมกลัวว่าผมจะแสบท้องอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนตอนบ่ายตอนบ่ายๆที่ผมกินไก่อะผมแม่งว่าผมมันเลี่ยนๆไก่ว่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะมันเยอะไปนะมันมันมันเยอะมากเลยนะผม สี่ร้อยอะนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการแต่งที่มันดุเดือดด้วยนะครับผมไม่ใช่เป็นการแต่งที่รสชาติมันจัดด้วยนะครับแต่งแบบมาธรรมดาธรรมดานะครับผมแต่จริงๆอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าครั้งนี้มันเป็นการลดหนักที่ค่อนข้างจะ loose มากๆเลยนะมันไม่จำเป็นต้องกินเป๊ะๆๆๆๆขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมเพราะผมมองว่าการที่เราไป push จนมากเกินไปนะครับผมมันก็มันก็ทำให้เราแบบ uncomfortable นะครับผมมันแบบมันไม่สบายใจมันมันเหมือนกับเราต้องแบบต้องพยายามอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทั้งที่แบบว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ topic สำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับคือสุขภาพดีเนี่ยใช่ครับสุขภาพมันดีจริงนะเพียงแต่ว่าแบบโอ้โหเราเราไม่จำเป็นต้องแบบเครียดอ่ะคือพอเครียดปุ๊บน้ำหนักมันก็ลงช้านะเพราะว่าแม่งต้องมีกังวลต้องนู่นนี่นั่นเนี่ยผมแบบอยากจะชิวๆไปเรื่อยๆนะครับผมถามว่ามันใช้เวลามากกว่าไม่ใช้เวลามากกว่านะแต่ว่าผมมั่นใจว่าผมทำได้ตลอดชีวิตอะ <laughs> อย่างที่โค้ชที่เป็นตัวท็อปเขาบอกนะครับผมเขาบอกว่าเขาจะถามตัวเองเลยนะผมอย่างสตีฟจ็อบส์ใช่ไหมเขาถามตัวเองว่าแบบตื่นขึ้นมามองกระจกก็ถามตัวเองว่าถ้าเกิดวันนี้วันสุดท้ายของชีวิตเขาจะทำอย่างสิ่งที่เขาทำไหมนะครับอันนี้กลับกันนะครับผมเขาบอกว่าเขาก็ถามตัวเองว่านะครับผมโค้ชโค้ชโค้ชใหญ่ๆเขาถามตัวเองว่าสิ่งที่ผมกำลังจะทำเนี่ยผมสามารถทำได้ตลอดชีวิตไหมนะครับ ก็ผมเข้าใจได้ผม get idea นะครับผมคือการ maintain เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าการไปลดนะครับผมคือทุกคนเนี่ยผมมองทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็นลดเป็นลดยังไงนะครับผมลดน้ำหนักลดยังไงนะครับผมต้องกินอะไรไง คือผมมองว่าเอ่อ general information ที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับผมหรือทุกท่านที่ติดตามบล็อกผมเองเนี่ยก็สามารถเอาไป adapt ได้นะครับผมแล้วก็สามารถลดได้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมากินอาหารเสริมก็ได้นะครับผมคุณแค่แบบเอออ๋อตัวนี้มันเป็นนี้เป็นนี้แล้วก็กินกินอาหารสดกินอาหารจริง ๆ แทนไปก็ยังได้นะครับผมคราวนี้เนี่ยทุกคนรู้หมดว่ามันลดยังไงนะครับผมแต่มันจะมีปัญหาเรื่อง maintain นะผมบางคนบอกว่า maintain มันง่ายนะครับผมอย่างเช่นแบบแชมป์ Fight Your Fat สมัยแบบนู่นที่ผมเคยไปดูคลิปเขาเนี่ยเออเขาบอกมันง่ายเพราะว่าเขาชินกับอย่างนั้นนะครับผมเขาแบบเฮ้ยมัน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 ชินนะครับผมมันสบายนะครับแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าค่อนข้างกดดันเขามากสักขนาดนั้นนะครับผมเขาเลยบอกว่าเป็นการ maintain มันสบายนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนที่บอกว่าโยโย่มันขึ้นมันลดแล้วมันขึ้นอะไรเนี่ยคือมันไม่สามารถ maintain ได้นะครับผมพอไม่สามารถ maintain ได้ก็แสดงว่าอ่ะก่อนหน้านี้คุณไป push มันเกินไปนะครับจนมันเอฟเฟกหลายๆอย่างนะครับผมการงานครอบครัว มิตรภาพนู่นนี่นั่นนะครับผมพอมันเอฟเฟกขนาดนั้นคือมันเอาเวลาไปออกกำลังกายเวลาไปแบบไปเครียดเรื่องกินเนี่ยมันจะทำได้ไม่นานนะครับผมในความคิดของผมนะขออนุญาตใส่น้ำเยอะนิดนึงนะเพราะหลายๆครั้งแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใส่แซบไปหน่อยนะครับผมแล้วว่า ตัวผงนั้นมันติดขอบเยอะนะครับผมมันทำให้แบบว่าคอลลาเจนอาจจะไม่ถึงนะครับ คุณเห็นไหมตีสอง ผสมเรียบร้อยนะ โอเคนะก็วิตามินนะครับ ส่วนไขมันดีกับเขาเรียกว่าอะไรไอตัวไอเดียเดี๋ยวได้กินแน่นอนนะครับผมผมมองว่าผมควรจะกินตัวบล็อกนะครับคือตัวบล็อกเนี่ยกินระหว่างวันนะครับผมคือถ้าเกิดมีโอกาสที่ได้กินกินได้ก็กินเลยนะครับมันดีกว่านะครับผมคือการขับถ่ายอะไรต่างๆนานานะแล้วทำให้แบบว่าลดสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปได้นะครับผมเช่นไขมันอย่างเงี้ยนะ เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอทีก่อนนอนนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวผมเล่าเล่าให้ฟังนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนแรกผมก็จะนอนประมาณตอนตีห้าครึ่งนี่แหละครับผมไปไปมาปุ๊บแม่ผมเปิดประตูเข้ามาลูกวันนี้ไปอัยการนะโอเคกี่โมงครับแปดโมงครึ่งอ่ะโอเคกูไม่ได้นอนนะครับผมก็คือถือว่าอ่ามันถือว่านอนเต็มที่ไปแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็อาจจะกินอาหารมากขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นหุ่นของผมแบบก่อนที่ผมจะถ่ายใหม่นะครับผมเพราะว่าก่อนที่ผมจะออกไปเนี่ยผมอาบน้ำเสร็จเสร็จก็จะมากินโปรตีนกันต่อนะครับประมาณนี้นะครับผมเอ่อเห็นตรงนี้ขึ้นมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมดูจากทรงน่าจะอ้วนขึ้นกินไขมันดีนะครับผมไม่กินไอเดียนะเพราะว่าผมไม่ได้นอนนะสามเม็ดเหลือสามเม็ดสุดท้ายนะครับผมกำลังงงว่า อ๋อมีมีอีกนะครับผมตอนแรกนึกว่าหมดนะครับผมถ้าถ้าเกิดหมดนี่แม่งโดนโกงแล้วนะเพราะแม่งยังครึ่งเดือนอยู่เลยนะครับผมสองเดือนครึ่งนะ ก็ถือว่าเป็นการจบของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงนึงผมมาถ่ายใหม่นะครับ ก็ <laughs> คืออีกวันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นหุ่นของผมนะครับผมก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ตรงนี้เริ่มมานะครับ พอไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมผมหวังว่านะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ย แฟตผมจะลงไประดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับหรืออาจจะลงไปเปอร์เซ็นต์หลักเดียวเลยนะครับผมซึ่งลงเปอร์เซ็นต์หลักเดียวได้แม่งยากมากแม่งต้องแบบออกกำลังกายนู่นนั่นซึ่งตอนนี้ยังเลยนะผมงานยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับก็ ยังก็ตามนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่ติดตามกันนะครับเพราะผมว่าผมมาไกลมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันลดไปประสิบโลนิดๆแล้วนะครับผมจะสิบเอ็ดโลแล้วนะครับคือไม่ใช่สิบเอ็ดโลไปแล้วนะเพราะตอนแรกเนี่ยคือจริงๆเนี่ยตอนแรกวันที่ผมไปวัดเนี่ยมันแปดสิบเอ็ดใช่ไหมครับผมคราวนี้ไอ้แปดสิบเอ็ดอันนี้เนี่ยมันผมเริ่มกินเนี่ยเริ่มเข้าคอร์สจริงๆจังๆเนี่ยประมาณเกือบจะสองอาทิตย์หลังจากนั้นแล้วนะครับผมซึ่งสองอาทิตย์หลังจากนั้นก็ให้กูรู้กูจะลดหนักกูสัตว์เละเลยนะครับผมกินนู่นกินนี่กินทุกอย่างที่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อาจจะขึ้นไปนะครับผมมากกว่านั้นนะครับก็ลงประมาณประมาณเฉลี่ยสิบเอ็ดโลนะครับผมตอนนี้เพราะว่าวันล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับหลายท่านที่ดูบล็อกจะทราบดีนะว่าเอ่อลงไปเจ็ดสิบนะครับผมเอ่อลงได้น่าจะลงได้ max สุดประมาณหกสิบห้านะครับผมหกสิบห้านี่คือแม่งโคตร lean นะครับผมก็คือเอ่อผมมองว่ามันมันไม่มีงานเขาเรียกว่างานอะไรวะงานสงกรานต์แล้วนะครับผมคือไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะเพียงแต่ว่ามันไม่มีที่ที่แบบเอ้ยเราผมสามารถถอดเสื้อโชว์ยิงน้ำจิ้ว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 ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็น่าจะจบแค่นั้นนะครับก็เอ่อเป็นการดูแลสุขภาพมากกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ของผมก็คืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมทุกท่านก็จะดูคลิปใหม่นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ